สวัสดีนักเรียน ต่อไปนี้เป็นการทบทวนสถิตินะ ผมก็นำทบทวนสถิติคือนำข้อสอบโอเน็ตมาทบทวนในเรื่องของ ค่ากลางเลขคณิต ค่ากลางเลขคณิตนักเรียนก็คงทราบดีอยู่แล้วเนาะ สูตรไม่มีอะไรมาก ค่ากลางเลขคณิตมี ค่ากลาง เลขคณิตก็จะมีพวกอะไร ตัวกลางเลขคณิต ค่ากลางเลขคณิตก็มี มัธยฐานแล้วก็พวกฐานนิยมอะไรพวกเนี้ยนะ ต่อไปนี้ทบทวนต่อนะ ทบทวนสถิติต่อ เปิด เอกสาร นี้ เป็นข้อที่4นะ ที่กูให้ไว้คราวก่อนนี้8ข้อนะอันนี้เป็นข้อที่4บอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมี8ค่าเรียงจาก น้อยไปหามากนะเรียงจากน้อยไปหามากเขาเรียงไว้ให้แล้ว ทีนี้ นักเรียนก็ เช่น 74 78 80 80 A 9 90 9แล้วก็ B อันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตปี 2559 เนาะข้อมูลชุดนี้มีพิสัยเกิดจากอะไร นักเรียนก็ต้องรู้พิสัยเกิดจากคะแนนอะไรสูงสุด คะแนนแม็ก สูงสุดลบคะแนนอะไรมินต่ำสุดใช่ไหม แม็กลบมินเนี่ย คะแนนสูงสุดลบด้วยคะแนนต่ำสุด จะเป็นพิสัยนะพิสัยเนี่ยก็คือคะแนนสูงสุดแม็กลบด้วยมินสูงสุดลบต่ำสุดเท่ากับพิสัย เพราะฉะนั้นอธิบายไปเลย นะ เพราะฉะนั้น สูงสุด B ใช่ไหมเอา B ตั้งลบด้วย74 B ตั้งลบด้วย74 B ลบ74ก็จะเท่ากับ18นั่นเองสูงสุดลบต่ำสุดอธิบายไปเลยเนาะ B ลบด้วย74ต่ำสุดคือ74สูงสุดคือ B B ลบ74เท่ากับ18เพราะฉะนั้น B เท่ากับ18ย้ายเข้าไปลบ17บวก74 B เท่ากับ92ได้ B เท่ากับ2แล้วต่อไปมัธยโจทย์บอกว่ามัธยฐานเท่ากับ5นี่ค่ามัธยฐานเป็น85มัธยฐานคือคะแนนตรงกลางนี่เรียงจากน้อยไปหามากอันดับที่1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมตำแหน่งที่มัธยฐานนะ1 3 4 5 6 7 8ตำแหน่งตรงกลางก็คือตรงนี้ใช่ไหม มัธยฐานตรงกลาง MDN ก็เฉลี่ยค่าระหว่าง80บวกกับ A 80บวก A หารด้วย2เท่ากับ85คูณไขว้ไป80บวก A เท่ากับ2คูณ85เท่ากับ170 A เท่ากับ110ลบ80 A เท่ากับ90ก็ได้ A เท่ากับ90ได้ B เท่ากับ92เพราะฉะนั้นจำนวนก็จะเป็น74 78 80 80 A ก็คืออะไร90นะจำนวนที่เป็นของมันก็คือเป็น74 78 80 80 90 90 ซ้ำ แล้วก็ 90 แล้วก็ตัว b ก็คือ 92 จำนวนก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 n เท่ากับ 8 จำนวน ใช่ไหม จำนวนมันค่าเฉลี่ยของมัน x bar เท่ากับ 74บวก80 80บวก a บวก90 90บวก b แทน a ด้วย9แทนบวกไปปุ๊บก็เป็นนี้ใช่ไหม b คือ 92 นะ a คือตัวนี้ a คือ 90 แทนออกไป ตัวเศษบวกหารได้ 8 เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตหารได้ 8 ก็674หาร8ตอบ 84.25 คำตอบคือ 84.25 เป็นคำตอบ นั่นเองนะ ANS นะค่าเฉลี่ยคณิต 8425 ก็ถูกต้องตามนี้ 8425 ถูกต้องตามนี้นั่นเอง นะนักเรียนก็ดูได้เลยเนาะนี่คือข้อที่ 4จะเลยให้ดูเลย 8425 ต่อไป นะ ดูข้อต่อไปข้อที่ 5 เพราะว่าวันนี้คาบสุดท้ายแล้วก็ต้องเฉลยกันไปเงี้ยเนาะ สำหรับการประชุมกลุ่มวิดีโอพอเป็นกลุ่มเดี๋ยวก็จะลองประชุมดูไม่รู้ครูจะประชุมได้ป่ะไม่รู้เนาะ ก็ลองเปิดประชุมดู อ่ะ เพราะตอนเที่ยง นักเรียนจะเข้าตอนเที่ยงเท่าไหร่51 นาที ตอนนี้ครูอัดคลิปวิดีโอไว้ก่อนจากข้อที่5นะจากข้อที่5ในการสุ่มตัวอย่างเพื่อสำรวจข้อมูล ตัวอย่างเนาะตัวอย่างข้อมูลราคามะนาวต่อผลจากตลาด5แห่งข้อมูลดังนี้2 10 6 8 9 หน่วยต่อบาทก็คือ2ลูกต่อบาท10ลูกต่อบาท6ลูกต่อบาทอะไรแบบเนี้ย ถ้า x bar ค่าเฉลี่ยของข้อมูลส่วนเบนมาตรฐาน s คือส่วนน้อยมาตรฐานถามว่าร้อยละของจำนวนข้อมูล ที่อยู่ในช่วง x bar ลบ s x bar บวก s เท่ากับเท่าไหร่ก็คือก็ต้องหา x bar ก่อน แล้วก็หา s ก่อนใช่ไหมหา s ก่อนว่า s เท่ากับเท่าไหร่ ก็ x bar ลบ s ออกมาอันหนึ่งแล้วก็เอา x bar s ก็คือส่วน เบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมต้องหา x bar กับ s ก่อน อันนี้เขากำหนดให้อะไรๆเขาบอกมาเสร็จเรียบร้อย อ้าวข้อนี้ก็เหลยกันไปเลยเพราะว่า คาบสุดท้ายแล้วเนาะx bar ก็คือเอา2บวก10บวก6บวก8บวก9บวกปึ๊บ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 1 2 3 4 5 5จนหาได้5ปึ๊บมา3 5ส่วน5เท่ากับ7ได้ x bar เท่ากับ7นี่ ก็หา s สูตร s จำได้นะส่วนเบี่ยงเบน จำได้นะสูตรเบี่ยงเบนลืมก็ต้องไปท่อง s เท่ากับ รากที่2 x ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2ส่วน n ลบ1 n ลบ1เพราะเขาบอกว่าตัวอย่างที่สูตรตัวอย่างก็ต้องหารด้วย n ลบ1สูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ อ้าว ก็ว่ากันไปก็เท่ากับ square root ยาวๆ square root ยาวๆยาวปื๊ด x คะแนนแต่ละตัวก็คือ2ลบ7ยกกำลัง2บวก10ลบ7กำลัง2บวก6ลบ7กำลัง2ว่าไปบวก8ลบ7กำลัง2บวก9ลบ กำลัง2ปาปาปาออกมาได้25ได้9ไอ้ได้1ใช่ไหมได้1อันนี้ได้เป็น4 9ลบ7เหลือ2 2กำลัง2เท่ากับ4ใส่ไปหารด้วย4 square root ตัวบนได้40 square root ของ40ส่วน4คือ square root 10ไล่2ของ10เท่ากับ 3.16 เนี่ยเขาบอกมาแล้วใช่ไหม ที่จริงเราก็ต้องท่องจำได้นะ square root 10เท่ากับ 3.16 ก็ตกลง เราก็ต้องหาค่าที่เป็นช่วงใช่ไหม เขาบอกว่าช่วงตรงนี้กับช่วงนี้นะช่วง เราก็ต้องเอา x bar ลบ s คือ7ลบ x bar คือ7ใช่ไหม7ลบ 3.16 ก็เท่า 3.64 x bar บวก s ก็คือ7บวก 3.16 ได้เป็น 10.16 เพราะนั้นช่วง ก็ต้องระหว่างใช่ไหมระหว่าง 3.64 กับ 10.16 นะ 10.16 ก็ค่าระหว่างช่วงนี้ก็คือ ค่าระหว่างช่วงนี้ก็มีอะไรอ่ะ 3.64 มากกว่า 3.64 ไล่ไปเรื่อยๆก็คืออะไรอ่ะ6ใช่ไหม6 6มี6มี8มี6มี8มี9มี10ที่อยู่ระหว่างนี้ ค่ามีอยู่4ตัวที่มีค่าระหว่างนี้ถึงนี้ก็คือมี6 8 9 10มีอยู่4จำนวน4จำนวนจากทั้งหมด5จำนวนก็คือ4ส่วน5ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณได้100ก็ตอบว่า 80% ตอบ 80% เนาะตรงนี้4ส่วน5คูณ100ตอบ 80% ข้อนี้ก็ตอบ 80% ตรงนี้นี่เองอ่ะ อันนี้ก็ดูจะยอกย้อนหน่อยๆเนาะ แต่ข้อสอบคงไม่น่าจะยอกย้อนถึงขนาดนี้นะ แต่ครูก็ไม่รู้ข้อสอบจะออกยังไง อ่ะเริ่มเนาะ เรียนก็ ทำไปลอกไป ข้อที่5ผ่านไป นะจบข้อที่5แล้วต่อไปก็เป็นข้อที่6ข้อที่6เป็นโอเน็ตปี660ข้อที่6 ในการสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียน5คนประกอบว่าคะแนนเฉลี่ย เลขคณิต ของคะแนนสอบของไก่น้องนิดนะ3คนนะไก่น้องนิดเท่ากับ95คะแนนครูอธิบายไปเลยเนาะ แต่ถ้าคิดคะแนนแอนกับจิ๋วรวมไปอีกกับ3คนแรกค่าเฉลี่ยคณิตจะเท่ากับ75ถามว่า แอนสอบได้คะแนนมากกว่าจิ๋วอยู่25คะแนนถามว่าจิ๋วได้กี่คะแนนอ้าว ตกลงมีคนอยู่5คนคือ ไก่น้องนิด นะ ถ้าเขียนง่ายๆก็ มีทั้งหมดมี5คนที่แรก3คนก่อน น้องไก่น้องแล้วก็นิดค่าเฉลี่ย65ก็ไก่บวกน้องบวกนิดหารด้วย3เท่ากับ65เพราะฉะนั้น ไก่บวกน้องบวกนิดหารด้วย3 65คูณไขว้3คูณไขว้ฝั่งนี้ปุ๊บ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 65คูณ3มาได้ว่า35ส่วน6 38 195แสดงว่า แต่ทีนี้ไอ้คะแนน3คนเนี่ยรวมจิ๋วกับ แอนเข้าไปอีก นะ195บวกแอนบวกจิ๋วเข้าไปอีกแล้วก็หารเฉลี่ยกันนี่5คน ตรงนี้มี3คนใช่ไหม1 2 3 3คน1 2 3มีอยู่3คน นะ195ไอแอนกับจิ๋วอีก2คนก็กลายเป็น5คนนี่ใช่ไหม เอา5หารด้วย5เท่ากับ75ค่าเฉลี่ยตอนหลังเป็น75เพราะฉะนั้น195คะแนน3คนบวกแอนกับจิ๋วเท่ากับ75คูณไขว้เอา5ไปคูณ75ก็เป็น195ไปคูณไขว้ได้ไป75คูณ5ได้375ทีนี้ ไอ้เจ้าแอนเนี่ยเธอดูตรงนี้เขาบอกว่าถ้าแอนได้คะแนนสอบมากกว่าจิ๋ว25แสดงว่าแอนเนี่ยมีคะแนนก็คือ คะแนนของจิ๋วบวก25ใช่ไหม ถ้าแอนสอบมากกว่าจิ๋ว25ตอบได้คะแนนมากกว่าจิ๋ว25คะแนน เพราะว่าจิ๋วเนี่ยบวก25คะแนนจะกลายเป็นของแอนเพราะฉะนั้นตรงตัวแอนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นจิ๋วบวก25เข้าใจตรงนี้เนาะ แอนคือจิ๋วบวก25คะแนน ไอ้นี่จิ๋วจิ๋วบวกจิ๋วกลายเป็น2จิ๋ว จิ๋วกับจิ๋วกลายเป็น2จิ๋ว2จิ๋วบวก25กับ195กลายเป็น220 2จิ๋วบวก220เอา5มาคูณไขว้ฝั่งนี้ก็เป็น75คูณ5 2จิ๋วบวก220เท่ากับ375 2จิ๋วข้ามฝั่งนี้ไปลบใช่ไหม2จิ๋วเท่ากับ ข้ามฝั่งอันนี้จากบวก210ข้ามฝั่งเป็นลบออกมาเป็น155จิ๋วเดียวก็เอา2ไปหารคำตอบคือ 77.5 เพราะฉะนั้นตรงนี้เขา3นี่หมายถึงข้อ3นะ ข้อ3แสดงว่าตัวเลือกก็ข้อนี้ ตอบข้อ3คือ777โทษที 77.50 คะแนน ไม่ใช่700 77.50 คะแนนเป็นคำตอบตรงนี้ นักเรียนก็ ครูเฉลยไปเลยนะ จะได้กี่ข้อแล้วเนี่ย หมด3ข้อแล้วเนาะข้อ6พักวิดีโอชุดนี้ แค่นี้ก่อนนะ พักชุดนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยก็เลือกทำต่อเป็นบางข้อ 7 8 นะ12 นาทีพักวิดีโอชุดนี้แค่นี้ก่อนเนาะ